การทำนาสู่ความยั่งยืนหรือ BCG Model เป็นการทำนาที่ไม่ใช้ปุ๋ยเคมี สารพิษ ยาฆ่าแมลง ทำให้ข้าวมีคุณภาพดี ปลอดสารพิษ และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพื่อช่วยลดก๊าซมีเทนในดิน ถือเป็นการตระหนักถึงความสำคัญของการรณรงค์ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ลดภาวะโลกร้อน เน้นย้ำการรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อม และสร้างคาร์บอนเครดิตให้ชาวนานำไปสร้างรายได้เสริม
BCG Model เนี่ยครับมันเป็นเรื่องของการจัดการสภาพแวดล้อมเนี่ยในรูปแบบใหม่ตัว B เนี่ยย่อมาจาก biological นะครับก็คือเรื่องของด้านชีวภาพ C เนี่ยคือ circular คือเรื่องของการหมุนเวียนเป็นวัฏจักร แล้วก็ตัว G เนี่ยคือ green ดีต่อสิ่งแวดล้อม ในตัว BCG Model เนี่ยก็คือจะเป็นการส่งเสริมเกษตรกรให้ทำการเกษตรเนี่ยในรูปแบบที่มันเป็นชีวภาพ เป็นหมุนเวียนวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็ดีต่อสิ่งแวดล้อมถ้าการทำนาโดยที่ไม่ได้อาศัยในเรื่องของหลัก BCG Model เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็จะเป็นการทำนาในรูปแบบเดิมๆ ก็จะเริ่มตั้งแต่การเตรียมดินไถดินตามปกตินี่แหละ แล้วก็เอาน้ำขังในนา ซึ่งการขังน้ำในนาเนี่ยมันจะทำให้เกิดสภาวะที่เรียกว่ามันไม่มีอากาศ พอไม่มีอากาศจุลินทรีย์ต่างๆที่อยู่ในดินมันจะผลิตก๊าซมีเทนออกมา ซึ่งจะทำให้อุณหภูมิของโลกเนี่ยร้อนขึ้นเรื่อยๆนะครับ
หลัก BCG นะครับแต่ก่อนชาวนานะครับตามพื้นบ้านก็ใช้สารเคมีเยอะนะครับ เราก็ได้มีการอบรมประชุมให้มาใช้การปลูกข้าวรักโลก
ในเรื่องของ BCG Model เนี่ยเราจะส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยพยายามที่จะใช้ในเรื่องของด้านชีวพันธุ์นะครับในเรื่องของนำวัสดุต่างๆที่อยู่ในแปลงนาเนี่ยมาทำให้เกิดกระบวนการที่มันลดมลภาวะพวกนี้ให้ได้มากที่สุดอย่างเช่น BCG Model เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของการสนับสนุนเงินทุนอย่างเดียวแต่เรามองไปถึงว่าปัจจัยอะไรก็ตามที่มันจะทำให้ชาวบ้านเนี่ยยืนได้ด้วยตัวเองซึ่งส่งผลเรื่องของคุณภาพในการขายก็จะเป็นเรื่องของขายข้าวเปลือกแต่ว่าถ้าเราเอากระบวนการ BCG Model ที่มีเครื่องจักรที่มันพร้อมเข้ามาเนี่ยเขาสามารถขายเป็นเมล็ดพันธุ์ทำราคาได้ซึ่งตรงนี้มันจะส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของเกษตรกรโดยรวมครับ
เราจะมีการคัดแยกเมล็ดพันธุ์ข้าวของในกลุ่มนะครับที่กลุ่มสมาชิกที่ต้องการมาคัดแยกเมล็ดพันธุ์ข้าวและก็ทำจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ข้าวขายในศูนย์และในเขตพื้นที่ใกล้เคียงนะครับแล้วก็มีการเป็นรายได้ของเกษตรกรในกลุ่มนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับเพื่อลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้กับชุมชนนะครับ
BCG Model ถือเป็นโมเดลที่มีความสำคัญกับภาคการเกษตรทุกรูปแบบ โดยเฉพาะกับการทำนาและผลิตข้าวที่เป็นพืชเศรษฐกิจหลักของประเทศไทย ให้เป็นการปลูกข้าวรักโลก กระตุ้นให้ชาวนา ตระหนักถึงความสำคัญของการลดโลกร้อน เพิ่มการสร้างคาร์บอนเครดิต และยังสามารถให้ชาวนานำไปขายเพื่อสร้างเป็นรายได้เสริมให้กับตนเองและครอบครัว